บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราไม่รู้เลยอะว่าสารที่อยู่ในนั้นอะคืออะไร ใช่ไหมเรารู้แค่ว่าควันที่ออกมามันมีกลิ่นผลไม้มีกลิ่นนู่นนั่นนี่แต่ว่าสารที่มันเข้าไปในร่างกายเราละมันคืออะไรอยากเป็นส่วนหนึ่งให้รณรงค์ว่า จริงๆมันก็ไม่ควรสูบเพราะว่าเราเนี่ยคนที่ไม่ได้อยากรับควันไม่ได้อยากรับกลิ่นไปด้วยเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากต้องเดินไปแล้วเจอตามที่สาธารณะมีคนบอกผมว่าเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราไม่เอาตัวเองไปจุดเสี่ยงแล้วก็ เรา ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพอะครับเพราะว่าชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียวเนาะ ปอดเรามีแค่ปอดเดียวถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาถ้ามันเกิดอุบัติเหตุที่มันไม่ดีขึ้นมามันอาจจะทำให้แบบ ชีวิตหลังจากนี้เราอะมันยากขึ้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอะครับก็ผมเองแหละเป็นคนบอกพ่อทุกวันเลยว่าให้เลิกสูบบุหรี่นะเลิกสูบบุหรี่นะเลิกสูบบุหรี่นะเป็นปีๆครับจนวันหนึ่งพ่อผมก็เดินมาบอกผมว่าโอเคเขาจะเลิกสูบบุหรี่แล้วจริงๆแล้วเขาก็ทำได้มา เป็นแบบสิบยี่สิบปีเลยครับฉะนั้นขอบคุณคุณพ่อมากที่เป็นแบบแบบอย่าง ให้เราส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไงก็ไม่ยุ่งเกี่ยวครับผมเพราะว่ารู้ถึงแบบพิษภัยด้วยแล้วก็มันมีผลกับตัวเราเองเนาะแล้วก็คนรอบข้างด้วยก็เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งอยากเป็นเสียงหนึ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมา เริ่มงดสูบบุหรี่กันนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ครับเราเข้าใจแต่เราก็อยากให้ทุกคนนึกถึงสุขภาพตัวเองสุขภาพคนรอบข้างอยากให้เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของสังคมที่ดีแล้วก็ปลอดควันกันครับผม